สวัสดีค่ะ พบกันทุกวันพุธนะคะ กับกิจกรรมลิฟชวนรู้ค่ะ วันนี้นะคะวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พี่ต้อยนะคะจะมาชวนรู้เกี่ยวกับโรคที่มาพร้อมกับความสูงวัยค่ะ โดยเฉพาะนะคะ คนวัยเดียวกับพี่ต้อยเลยนะคะ ห้าสิบ อัพ ห้าสิบ อัพนะคะ ห้าสิบ อัพ คนวัยนี้เนี่ยนะคะ มักจะมีโรคจำพวก เอ่อ พวกนี้นะคะ ถามหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เบาหวาน ไขมัน ความดันนะคะ ลองถ้าเราใจอ่อนนะคะ ปล่อยให้เจ้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ มันมาอยู่กับเรานะคะ อีกหน่อยนะคะ มันก็จะชวนพรรคพวกนะคะ เข้ามาอยู่กับเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ปัญหาสุขภาพของคนวัย ห้าสิบ อัพ นะ มักจะพบเจอบ่อยๆนะคะ แต่ว่า คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าบ้านเราเนี่ยโชคดีนะคะที่ มีสมุนไพรนะคะ ดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอ่อ ในวันนี้นะคะพี่ต้อยเนี่ยนะคะก็จะมีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ ที่มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยลดความดัน เอามาฝากกันค่ะ จะมีสมุนไพรอะไรบ้างเนี่ยนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันเลย ติดตามฟังกันเลยนะคะ สมุนไพรนะคะ ที่ช่วยลดความดันเนี่ยนะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ ใบมะกรูด ที่บ้านปลูกกันใช่ไหมล่ะนะคะ ใบมะกรูดเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะมีคุณสมบัตินะคะ ช่วยในเรื่องของการขับลมนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ ชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อวัณโรคด้วยนะคะ แก้อาเจียนนะคะ ลดอาการช้ำในนะคะ แล้วก็ลดความดันโลหิตได้นะคะอ่าเป็นไงคะ สมุนไพรตัวที่สอง อืม ตัวที่สองนี่นะคะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เนี่ยนะคะ มีคุณสมบัตินะคะ ในเรื่องของการขับเหงื่อนะคะ แก้หวัดนะคะ ช่วยลดอาการปวดศีรษะนะคะ คนวัยนี้เนี่ยปวดศีรษะบ่อยมากนะคะ แล้วก็ ขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะ ตะไคร้นะคะ ช่วยลด ความดันโลหิตได้ เรามาดูนะคะ สมุนไพรตัวที่สาม มะรุม มะรุมนะคะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่า คนวัยห้าสิบอัพเนี่ยนะคะจะรู้จักอย่างดีเลยนะคะเรามาดูว่ามะรุมเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะมะรุมเนี่ยนะคะใบและรากเนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดความดันโลหิตสูงนะคะ ช่วยต้านการอักเสบนะคะต้านมะเร็งลดไขมันนะคะป้องกันนะคะตับอักเสบได้ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะยังช่วยป้องกันเรื่องเอ่อแผลในกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะ สมุนไพรตัวหนึ่งนะคะก็คือใบบัวบกนั่นเองนะคะใบบัวบกเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติก็คือในเรื่องของบำรุงหลอดเลือดนะคะ ทำให้เลือดเนี่ย ทำให้หลอดเลือดเนี่ยนะคะ หมุนเวียนดีนะคะแล้วก็เส้นเลือดฝอยเนี่ยแข็งแรงนะคะลดอาการอักเสบด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังเพิ่มนะคะการไหลเวียนโลหิตด้วยนะคะ สมุนไพรตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือขึ้นช่ายนั่นเองนะคะขึ้นช่ายเนี่ยนะคะมีฤทธิ์เย็นนะคะช่วยในของขับปัสสาวะ ลดอาการบวมนะคะลดความดันโลหิตนะคะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะคะ คลายตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านการอักเสบนะคะแล้วก็ ขับประจำเดือนค่ะ สมุนไพรนะคะที่จะช่วยในเรื่องของลดความดันนะคะสำหรับ ผู้สูงวัยนะคะวัยห้าสิบอัพขึ้นนะคะที่พี่เต้ยบอกนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือกระเจี๊ยบแดงนั่นเองนะคะกระเจี๊ยบแดงเนี่ยนะคะมีคุณสมบัตินะคะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังช่วยในเรื่องของการลดความดันนะคะ สมุนไพรตัวหนึ่งเลยนะคะที่มีคุณสมบัตินะคะช่วยในเรื่องของความดันโลหิตนะคะก็คือกระเทียมนั่นเองนะคะกระเทียมนะคะหลายๆคนก็คงทานกันบ่อยๆนะคะเพราะว่ากระเทียมเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมปนอยู่ในอาหารของเราหลายๆอย่างกระเทียมนะคะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะกระเทียมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคนะคะแล้วก็บำรุงหัวใจอย่างดีเลยนะคะนอกจากนี้นะคะยังช่วยทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีด้วยนะคะลดอาการอักเสบนะคะของเส้นเลือดตีบนะคะ นอกจากนี้นะคะกระเทียมยังมีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสมุนไพรที่จะ ช่วยนะคะในเรื่องของ โรคนะคะที่มากับวัยนะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะห้าสิบอัพขึ้นนะคะโรคเหล่านี้ก็จะถามหานะคะทางที่ดีเลยเนี่ยนะคะเรานะคะควรจะหาสมุนไพรมาทานไว้นะคะเพื่อ ที่จะ ช่วยในเรื่องของนะคะโรคต่างๆไม่ให้เข้ามาก้ำกายเรานะคะเราอย่าไปเปิดรับนะคะ ถ้าเราเปิดรับ โรคตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาในร่างกายของเราเราเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะชวนพรรคพวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไขมันไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะคะ เข้ามาหาเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพี่ต้อยมาแนะนำสมุนไพรดีๆนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของอาความดันนะคะ ลดความดันนะคะ คุณผู้ชมที่ฟังแล้วเนี่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปหาสมุนไพรนะคะ เหล่านี้มาทานนะคะ ช่วยได้เยอะค่ะ สุขภาพของเรานะคะวัยห้าสิบอัพเนี่ยจะต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษเลยนะคะ เพราะถ้าเราไม่ดูแลแล้วนะคะ สุขภาพของเราเนี่ยก็จะ เสื่อมโทรมได้ง่ายเนาะไม่เหมือนวัยเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สาระดีๆวันนี้นะคะ กับกิจกรรมรีบชวนรู้นะคะพี่ต้อยศิริพรอาหารป่านะคะบรรลักษ์ชำนาญการพิเศษ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ฝากสาระดีๆไว้นะคะ แล้ว พุธหน้านะคะ เรามีสาระดีๆอะไรอีกนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ